สดเกิน
เด็กเรียน
นี่จะคุมบ้าน พาน้องตั้งใจเรียนสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาครับผมวันนี้เราก็ เข้าเรียนแล้วนะครับผม ใครว่าไม่เรียนครับผมเรียนอยู่นะครับ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับ ชัดเจนครับพร้อมไป สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม แม่ๆคนไหนที่มีลูกหลานนะครับผมวันนี้เราก็จะพาไปทัวร์ พร้อมยัง สวัสดีพี่จู้ครับ
ตั้งใจเรียน
ชัดเจนครับ ถึง200คนแล้วเราจะพาไปทัวร์นะครับผม สวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์ให้พวกเราทั้งสองด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการเรียนครับผม
วันนี้นะครับเราจะพาทัวร์ทุกคนนะครับ ไปดู
ทุกคนทัวร์
ทัวร์ทุกคนนะครับ
ไปไหนครับผม
เราจะไปทั่วเลยครับ เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมแบบเยอะมากนะครับใครที่แบบว่าสนใจเรียนนะครับ
โอ้โหตอนนี้
ตอนนี้
คึกคืนมากเลยครับตอนนี้
เราที่เรามานี้เรามุ่งเน้น <laughs> เรามุ่งเน้นอย่างเดียว
เราจะมามุ่งเน้นเรียนนะครับผม เราจะพาทุกคนไปรู้จัก DPU ให้แบบว่า DPU มีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมที่ DPU แห่งนี้นะครับผมเพื่ออนาคตนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมีลูกมีหลานอยากมาเรียนที่นี้อะไรประมาณนี้ครับผมเราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ดูนะครับว่า DPU มีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ครับผม
สาขาที่เราเรียนนะครับ ก็จะเป็นนิเทศ DPU นะครับผมก็คือการแสดงนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเราอยู่แบบ แสดงมาเยอะแล้วแสดงกำดาบ
ถ้าใครอยากเรียนต้องที่นิเทศ DPU เท่านั้นครับผมบอกเลยที่นี่คือ number one ครับผมมีครบทุกอย่าง
เพราะ ว่ามี influ แล้วก็แบบว่า คนดังใน TikTok อ่ะที่เขาฮิตกันอ่ะเขาก็มาเรียนที่นี่กันเยอะมาก
จริงครับผม ที่นี่คือแบบว่ามีแต่คนดังๆทั้งนั้นครับสร้างชื่อเสียง
แต่ว่าจะมีนักเรียนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับผมทุกคนครับตอนบ่ายมีนักเรียนมาเพิ่มอีกนะครับผม บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้คอยดูเอา โอเคครับผม
แล้วเราจะพาทัวร์แล้วนะครับ
เราจะพาทุกคนไปทัวร์กันดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
เอาแล้วก็จีถามอย่างโอ้ยเนาะ
<laughs> นี่นะครับผม อันดับแรกนะครับผมแล้วก็จะมาที่ ทุกคนดูคณะแรก ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนิเทศแฟนบ็อกนะครับ <laughs> เสียงเข้าไปชัดเจนมากห้องอะไรนะ <laughs> ผมลืมเป็นห้องนิเทศแฟนบ็อกนะครับผมนี่ผมลืมอ่านป้ายนะครับนี่มันมีป้ายอยู่ครับ มันจะเป็นห้องเกี่ยวกับการนั่งเล่นนะครับผมการนั่งเล่นดูหนังหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวอะไร ใครครับ คนเดียวกันไหมครับ ไหน อุ้ยเขาหล่อนะเขาหล่อนะ คนนี้เขาหล่อนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนิเทศแฟนบ็อกนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ มานั่ง ดูหนังหรือนั่งอะไรประมาณนี้ครับชิวๆชิวๆถ่ายรูปดูหนังอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นอินฟูนะครับผมอุ้ยอันนี้พี่ใคร พี่โม คนดังเยอะมากเลยนะครับผม อุ้ยอันนี้พี่เข้ม พระเอกของเรา อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ
ชื่อที่อะไรประมาณเนี้ย
ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะ ไปกันต่อนะครับผมห้องต่อไปนะครับ นี่เห็นไหมครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับผม เทพ ตอนเราก็จะพาทุกคนนะครับผมไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมบรรยากาศดีมากทุกคน นี่นะครับ ระหว่างรอน้องนะครับผมบรรยากาศที่นิเทศนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม เราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ต่อไปนะครับผม
วันนี้เราไม่ได้ มาแค่แบบว่าพามาทัวร์มาดูนะครับยังมีแบบว่าที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น
ครับผม
ที่นี่นะครับไม่ใช่แค่ว่าเราแค่เรียนแล้วก็ส่งอาจารย์นะครับแต่คือมันจะมีแบบว่าเราต้องแบบการแสดงก็มีกล้องมีอะไรแบบภาพยนตร์ถ่ายอะไรอย่างนี้ก็คือเราสามารถจับได้จริงๆเลยเพื่อส่งงานอาจารย์นะครับอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าเอาแค่มาให้ดูแล้วก็ศึกษาเขียนส่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็ที่นี่แบบ
ใช่ครับ เรา ใช่ครับ แค่ ใช่ครับผม
เล่นจริงจับจริงอ่ะ
เป็นภาคปฏิบัติว่างั้นครับเป็นภาคปฏิบัติก็เราต้องลงมือทำเองอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่แบบว่ามานั่งแล้วก็ให้อาจารย์พูดให้ฟังอะไรประมาณนี้ส่วนมากที่นี่จะมุ่งเน้นนะครับ
มุ่งเน้น
<laughs> มุ่งเน้นปฏิบัตินะครับผมภาคปฏิบัติการเรียนจริงๆอะไรประมาณนี้ครับแบบว่า มุมกล้องหรือว่าการแสดงอะไรก็จะมีอาจารย์มาคอยติวคอยอะไรประมาณนี้ครับผม
แต่ส่วนมากก็จะมีพี่ๆที่เขาเรียนจบไปแล้วหรือว่าเรียนแบบว่าเรียนไปก่อนเราหน้านี้แบบรุ่นพี่นั่นแหละครับเขาก็จะ มาบอกมาสอนแทนอาจารย์อ่ะ
ใช่ครับ
อีกรอบหนึ่งแต่ห้องข้างบนอ่ะก็เป็นห้องที่เราเคยพามาแล้วแต่ว่าเราจะไปดูอีก
อีกรอบหนึ่ง
ใช่
โอ้โหแต่ว่ามารอบนี้ โอ้โหเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับทุกคน
ฮ้อนมาก
<laughs> มารอบนี้เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับผมต่อไปเราก็จะพา